สวัสดีจ้า สาวจีจี้พาเลาะคนโพนพิสัยเมืองบั้งไฟพญานาคค่ะบ้านฝังสายแห่บ้านแพสายบือบ้านพื้อผาอ้อมอยู่ทางตำบลบ้านโพเนาะค่ะ มื้อนี้สาวจีจี้หลังจากไปเกี่ยวหญ้ามาให้น้องสบายเงินสบายทองแล้ว สาวจีจี้ก็รู้สึกว่าคันหัวเนาะค่ะแพ้ไฟซ่าแพ้แชมพูสระผมจะเป็นบาดอยู่หัวเลยก็เลยคิดได้นะคะมาเก็บเอาต้นหยังล่ะ <laughs> ต้นมี่จ้ะต้นมี่สิเอาไป ยองยองแล้วก็ มักใส่ผมจ้ะมักใส่ผมไว้ประมาณ10 นาทีจ้ะแล้วก็ค่อยสระออกด้วยน้ำเปล่าเนาะค่ะ จะแก้ อาการแพ้ของแชมพูเนาะค่ะ ทุกอย่างค่ะ รังแคก็หายผมก็นุ่มดกดำเป็นเงางามจ้ะ คั้นใส่กับ น้ำซาวเขานะคะน้ำซาวเขามาเฮานี่แหละจ้าแล้วก็สระเฮ็ดลองเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าถ้าผู้ใดแพ้แชมพูคือสาวจีจีนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะผู้ติดตามผู้เขามาชมนะคะทุกท่านที่เขามาชมซอยกดติดตามให้สาวจีจีในเด้อค่ะเพื่อจะได้มีคลิปต่อๆไปนะคะเป็นกำลังแรงใจให้สาวจีจีได้หายเมื่อยนะคะขอบคุณและสวัสดีหลายๆเด้อค่ะผู้ที่เขามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งให้สาวจีจีในเด้อจ้า